อรุณสวัสดิ์สบายดีตอนเช้าทุกคนสบายดีตอนเช้าเด้อ เอฟ ซี ที่ห่างหายหน้าห่างหายตาไปโดนเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ประเทศลาวเปิดประเทศเนาะตอนนี้บ่าว Janjao ก็อยู่ที่สถานีรถโดยสารอ่าแขวงสะหวันนะเขต อยู่ที่นครไกสอนพรหมวิหารตอนนี้เป็นตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงแลงพี่น้องตอนนี้อ่าบ่าว Janjao กำลังจะเดินทางลงไปที่ปากเซเนาะนั่งรถตู้ วี ไอ พี ลงไปในราคาแสนสิบพันกีบเนาะผู้ใดที่อยากจะลงปากเซเนาะพี่น้องทางไทยเนาะทางมุกดาหารหรือว่าสกลนคร ที่ว่าอยากมาเที่ยวลาวเนาะข้ามมาที่ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สองก็สามารถอ่าข้ามมาแล้วก็มาลงอยู่ที่สถานีรถโดยสารแขวงสะหวันนะเขตได้เนาะแล้วก็อาจจะลงไปปากเซก็สามารถลงไปได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีรถเมล์ลงเนาะแปดโมงแล้วก็รถตู้รถตู้ได้ราคาแสนสิบพันกีบเนาะแล้วก็สามารถขึ้นไปเวียงได้พี่น้อง มีรถไปนครลานังเนาะเวียดนามแล้วก็ไปเว ไปฮานอยพี่น้องอยู่นี่ถือว่ามีครบรวมถึงอ่ารถโดยสารที่ว่าจะลงจะข้ามไปมุกดาหารเนาะก็มีพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็รออยู่สองคันเนาะรถสะหวันนะเขตแล้วก็นครเวคันถึงหน้าเนาะแล้วก็คันที่สองจะเป็นรถสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องยังบ่ทันได้มีคนเข้ามาหลายปานใดเนาะอยู่นี่ก็มีร้านค้าพี่น้องร้านค้ามีข้าวเปียกขายข้าวเปียกขายเฝอเนาะอ่าอันนี้คือภาพบรรยากาศ เดี๋ยวจะเดินทางลงไปปากเซพี่น้องน่าจะใช้เวลาอยู่สามหรือสี่ชั่วโมงพี่น้องรถตู้เพราะว่าถ้าใช้รถเมล์จะใช้เวลาอยู่ประมาณหกชั่วโมงพี่น้องเอ้ยไปใกล้จะฮอดเวลาขึ้นรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งเวลาแปดโมงรถก็จะออกเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างรอเบิ่งเมื่อกี้นี้เห็นรถสะหวันนะเขตมุกดาหารเพิ่นกำลังข้ามมาเนาะอ่ารถสามล้อเพิ่นก็แล่นไปรับพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องไทยพี่น้องลาวกำลังข้ามมาจากมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะมีรถอ่าเวียงจันทน์เนาะไปเวียงจันทน์อันนั้นเนาะพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยกำลังข้ามมาเป็นรถสะหวันนะเขตท่าแขกเนาะแล้วก็ปากเซสะหวันนะเขตปากเซก็มีรถตู้เนาะมื้อนี้ เนี่ยรถตู้ แล้วก็รถสะหวันนะเขตมุกดาหาร โอ้ อาหารตอนนี้ครับผู้โดยสารก็กำลัง รอท่า ขึ้นรถเมล์เนาะ อันนี้เป็นรถสะหวันนะเขตมุกดาหารแล้วก็ ข้างหน้าจะเป็นรถสะหวันนะเขตแต่ก็นครเวข้ามไปเวียดนามเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นสถานีบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นสถานีจุดศูนย์กลาง อ่าอันนี้สะหวันนะเขต หาปากเซ รถตู้ที่เราจะเดินทางมานี้ เป็นครั้งทำอิฐนะที่ข้อยเดินทางโดยรถตู้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าจะใช้เวลาจักชั่วโมง เนาะ และก็สำหรับไผเนาะที่ว่าขี่รถจักรมาก็สามารถมาฝากรถจักรอยู่ที่คิวได้เนาะจักมื้อก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าฝากเป็นคืนนี่คืนหนึ่งเพิ่นเอา สิบพัน พี่น้อง คืนหนึ่ง สิบพัน บ่าว Janjao ลา งานสี่คืนเนาะพอดีสี่คืนก็พอดี สี่สิบพัน สามารถมาฝากรถจักรได้เด้อแล้วก็รถใหญ่สามารถมาจอดอยู่คิวได้เด้อเนาะรถใหญ่เนาะ อ่าพอดีรถพ่วงเขาเนาะพี่น้องผู้โดยสารพ่วงเขาเนาะจากเหนือจากใต้ก็พ่วงเขา ฮอดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายก็ฮอด สาราคำ พอดีเป็นคิวรถจิตประสงค์สาราคำเนาะพอดีสิบสองโมงเป๊ะเลย อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวบ่าว Janjao ก็สิได้ ย่างกลับเนาะ อันที่จริงแล้วรัฐบอกเขาเจ้า ลงก็สามารถลงได้แต่ว่า อยากถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ บริเวณคิวรถสาราคำพอดีอยู่ต่อปากแม่น้ำเซโดนเลยพี่น้อง อันนี้ก็พอดีเป็นเขตในเมืองเนาะเขตตลาด เขตตลาดเขตวัดหลวงเนาะเขตตลาด อ่าเอิ้นว่าตลาดตะลอนเนาะ พอดีอยู่วันคิวรถที่เราลงมาเมื่อกี้เราย่างมาเนาะ สิบสองโมงเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย บริการเดินทางนี่ก็ประมาณ อ่า สี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ สี่ชั่วโมงจากสะหวันนะเขตมาก็ เป๊ะเลยนะออกมาแปดโมงตรงแต่ว่า อ่าโซเฟอร์เพิ่นก็ แวะเอาคนประมาณ สามสี่ คนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจองรถแต่ว่าเขาบ่ได้ขึ้นอยู่คิวนะ มันก็เลยช้า น้อยนึงแต่ก็ตามคาดเนาะเพิ่นบอกว่า สิบสองโมงครึ่งแต่ที่จริงแล้วฮอด พอดีสิบสองโมงตรงเนาะ อันนี้ อันนี้ร้านกาแฟซีนุก ร้านกาแฟซีนุก เดี๋ยวบัดเจ้าก็สิได้ย่าง เมื่อย่างข้ามขัวเนาะ ก็มีอาหารการกิน หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวก็สามารถ อ่า เดินทางตามฮอยบ่าว Janjao ก็ได้นะ นักท่องเที่ยวที่อยู่สะหวันนะเขตบ่อยู่คำม่วนบ่หรือว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะอยู่มุกดาหารที่ว่าอยากข้ามมาเที่ยวปากเซก็สามารถตามฮอยบ่าว Janjao ได้เนาะ <coughs> อยู่เขตในเมืองก็มีโรงแรมหลายอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าขี่รถตู้มาเพิ่นจะลงอยู่ใจกลางเมืองเลย อันนั้นก็เป็นศูนย์การค้าเนาะ ศูนย์การค้า ปะเดี๋ยวบ่าว Janjao ก็สิย่างกลับประมาณหนึ่งกิโลเมตร เบื้องหน้าก็สิเป็นหอหลักเมืองย่างมาประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นพี่น้องก็จะฮอดหอหลักเมืองถือว่าเป็นจุดใจกลาง จุดใจกลางของนครปากเซมีร้านอาหารเนาะใครที่มา มีแท็กซี่บริการนะสำหรับใครอยากไปไสต่อ เนี่ยแท็กซี่ แบบนี้เนาะแล้วก็เขตในเมืองนี่ก็สิมีบ้านพักมีโรงแรมมีร้านอาหาร อยู่บ่อนคิวรถที่เราลงเมื่อกี้นี้แล้วก็สิมีบ่อนเช่ามอเตอร์ไซค์เนาะเช่ารถจักรสามารถเช่าแล้วก็ขี่รถไปดินไปเที่ยวในนครปากเซได้แบบสบายนะ แต่ว่าถ้าขี่รถเมล์นี่มันคือมันจะ ถ้าขี่รถเมล์จากสะหวันมาปากเซมันจะอ่าเอิ้นว่ามันจะลงคิวนอกเมืองเนาะห่างจากในเมืองประมาณ ห่างจากในเมืองประมาณแปดกิโลเมตรก็คือมันจะมีสองคิวคิวหลักแปดใต้และก็หลักแปดเหนือ แต่ว่าถ้าขี่รถตู้คือบ่าว Janjao มามันจะลงใจกลางเมือง แต่ว่าค่าโดยสารมันอาจจะแพงแหน่แสนสิบพันกีบ อันนี้เป็นหอหลักเมือง หอหลักเมืองย่างมาแป๊บเดียวก็ฮอดหอหลักเมืองละแล้วก็ทางหน้าก็จะเป็นวัดหลวง วัดหลวงปากเซ หลวงปากเซ แขกนักท่องเที่ยวไทยที่เพิ่นมักมาเที่ยวปากเซเพิ่นจะ อ่ายามเช้าเพิ่นจะมักมาใส่บาตรอยู่นี่ ก็คือทัวร์หรือว่าไกด์เพิ่น อ่าพามาใส่บาตรอยู่เขตวัดหลวงนครปากเซเนาะ ยามเช้า เรามักจะเห็น อ่าแขกนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นมักมาใส่บาตรอยู่ต่อหน้านี้ เนาะถ้าเป็นหลวงพระบางก็ อ่า อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือปากเซ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตก แดดออกอ่อนๆสภาพอากาศก็สดใสดีเนาะ สามารถแนมเห็น อ่าภูเห็นอิหยังแจ้งดี นี่หอหลักเมืองปากเซ ข้ามขัวไปนี่ก็สิฮอดเรือนแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อย <laughs> อันที่จริงแล้วบอกเขาเจ้าจอดอยู่ ต่อหัวขัวเบื้องท่าหินก็ได้นะแต่ว่า อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเขาเจ้าลงคิว มันลงคิวอยู่บ่อนใดสำหรับ ไผที่อยากเที่ยว อันนี้นครปากเซ ยังเงียบพี่น้องยังเงียบเหงาอาจจะเป็นย้อนวันหยุดแน่เนาะ วันเสาร์ เป็นวันหยุดวันเสาร์แต่ก็เป็นช่วงเพลแน่ มันก็เลยเงียบสำหรับนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ดีนะมาเที่ยวยามนี้เพราะว่า มันจะเห็นอิหยังงามๆหลายอย่างเนาะอากาศสดใสนี่แม่น้ำเซโดน มันเห็นอิหยังงามๆหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างคือ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมันก็บ่ทันได้หลายเนาะ บ่ทันได้หลายพอสมควรมันก็ไปถ่ายรูปถ่ายหยังมันก็ มันก็งามอะนะคนบ่คนบ่หลาย พู้นเนาะ บ่อนขี่รถเข้ามาเมื่อกี้นี้ผู้ที่อยู่กับต่อ อ่าอยู่กับโต ปากแม่น้ำเซโดนเลย ไปพี่น้องบ่าว Janjao ก็สิขอ ลาทุกคนเนาะที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจหลายเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ